เมื่อใดก็ตามที่ใครคนหนึ่ง พูด คิด รู้สึก หรือเชื่อในสิ่งใด จิตใต้สำนึกก็จะเปล่งประกายอันทรงพลัง บันดาลให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โลกของความลับ เข้าสู่โลกของคำพูดเปลี่ยนชีวิตนะคะ ความฝัน ความหวัง กำลังใจ และเป้าหมายในชีวิต สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณต้องการลงมือทำมันอย่างจริงๆนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่เราลงมือทำอยู่แล้ว แม้กระทั่งการพูดให้ตัวเอง ประสบความสำเร็จหรือสมหวังในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน ความรักหรือสิ่งใดๆที่เราต้องการนะคะ วันนี้มาพูดคุยและไขปัญหาเรื่องของคำพูด คำพูดที่ทรงพลัง คำแต่ละคำที่เราใช้กับตัวเองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นคนใหม่เจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก ยังรู้สึกงงๆอยู่เลยนะคะ อะไรนี่ ฉันเจอหัวข้อคลิกเบตหรือยังไง ฉันเข้ามาฟังดูหน่อย เป็นยังไงก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ถ้าคุณเข้ามาด้วยความงงๆก็ฟังแล้ว ฟังต่อไปด้วยความงงๆนะคะ เดี๋ยวจบคลิปคุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับคำพูดไปใช้ในชีวิตของคุณนะคะ กันยินดีต้อนรับนะคะ คุณอยู่กับ Gun Keeratichaikan เจ้าของช่องนี้นะคะ กันเป็นคนที่นำเรื่องราว affirmation คำพูดเนี้ยมาลงในช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิตนะคะ ใช้ความฝันความหวังเป้าหมายเป็นตัว drive หรือขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะ และดึงดูด opportunity หรือโอกาสต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ คอนเทนต์หลักๆของเราก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิต ถ้าภาษาไทยแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็นึกได้เลยก็คือการโปรแกรมจิต โปรแกรมจิตสั่งจิตสะกดจิตตัวเองนั่นแหละค่ะ คำที่เราพูดกับตัวเองทุกคำนั้นมีพลัง โดยส่วนตัวแล้วกันก็เป็นคนเขียน copywriter หรือเขียนโฆษณาให้กับเพจของลูกค้าแล้วก็ของตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับงานขายงานพรีเซนต์งานต่างๆนี่แหละนะ กันก็เรียนแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็นำมาแบ่งปัน กันถึงรู้ว่าคำแต่ละคำนั้นมีพลังนะคะ เกริ่นมาซะยืดยาวเลย จุดประสงค์ก็อยากให้คุณรู้ว่าคำทุกคำ คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองนะคะ ที่เผลอพูดถึงมันบ่อยๆนั้น มันจะส่งผลกับชีวิตเราอย่างไร และวันนี้เราจะใช้คำไหนเพื่อดึงดูดเงินนะคะ เพราะว่าบางทีคุณเข้ามานะคะ บางคนที่ติดตามอยู่แล้ว คนที่ติดตามช่องนี้อยู่แล้วก็จะบอกโอ้ คลิปเยอะแยะมากมายเลย การโปรแกรมจิต mindset วิธีคิดอะไรต่างๆ จะใช้คลิปไหนดี วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่การพูดดึงดูดเงินนะคะ หัวข้อ top hit แล้วก็ยอดฮิตเลยนะคะสำหรับการดึงดูดเงินเงินเงินนะคะ Mister Money หรือ Miss Money เรามาไขความลับกันว่าคำพูดเกี่ยวกับเงินนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า โดยส่วนตัวของกันแล้วก็ คนแต่ละคนที่นำไปใช้นะคะ ผู้ติดตามช่องต่างๆเนาะ อย่างการ self talk การพูดกับตัวเองในทุกๆวัน ทุกเช้าและก่อนนอน หรือคำต่างๆที่เรามาโปรแกรมตัวเองนั้น คำแต่ละคำอยู่ที่คุณเลือกนะคะ ว่าเป็นคำที่มีพลังงานสูงหรือเปล่า หรือพลังงานต่ำหรือไม่นะคะ หรือคุณบ่นว่าหรือไม่ แต่ก่อนที่จะเข้าใจอะไรเยอะไปกว่านี้ กันย้ำอีกครั้ง ที่กันบอกบ่อยๆเลยนะคะ ความสำนึกคุณคือความมั่งมี และการบ่นว่าคือความยากจน ความขาดแคลน ก่อนที่คุณจะบ่นอะไรลองนึกดูว่ามันจะคุ้มไหมกับสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นกับเรื่องราวต่างๆ opportunity ต่างๆ โอกาสที่ดีๆกำลังเข้ามา แต่คุณไปบ่นไปแสดงความรู้สึกแย่ๆนะคะ รู้สึกด้านลบ คุณคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่คุณจะยอมแลกกับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาด้วยการบ่นว่าการรู้สึกไม่ดีนะคะ เอาอารมณ์ negative เข้ามาใช้ในชีวิต นะคะ คำแต่ละคำมีพลังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ มาสนใจเฉพาะคำที่เป็นบวก คำที่มีพลังดีกว่า คำที่เกี่ยวกับการเงินนั้น เราจะใช้คำไหนบ้าง คำที่กันพูดบ่อยๆนะคะ พูดกับตัวเองจนติดเป็นนิสัยแล้ว นะ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทีนี้กันให้เคล็ดลับจาก จินตภาพสะเทือนโลกนะคะ ถ้าคุณต้องการให้คำนี้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ฝังลงไปในตัวของคุณเลยนะคะ ให้ลึกระดับจิตวิญญาณของคุณเลย ด้วยคำพูดที่ว่า ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณคัดประโยคนี้ลงสมุด 15 ครั้ง และพูดท่องบริกรรมเป็นคาถาที่จะ นำโชคนะคะ คาถาที่จะดึงดูดเงิน พูดคำนี้ย้ำๆซ้ำๆ ตลอดเวลาที่คุณสามารถพูดได้ และให้คุณคิดเห็นภาพวิชวลไลซ์ มองเห็นเป็นภาพเราหยิบจับงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แม้กระทั่งจับช้อนจับตะเกียบกินอาหารก็เป็นเงินเป็นทอง ทีนี้มาไขกันว่ากินอย่างไรทำไมถึงเป็นเงินเป็นทองสำหรับตัวกันนะคะ การกินอาหาร การกินโชว์ หรือเราเคยเห็นคนที่ทำอาชีพยูทูบเบอร์ที่เป็นครีเอเตอร์ที่ทำเพจเกี่ยวกับอาหารนะคะ กินโชว์อย่างเงี้ย หยิบจับอาหารเข้าปากยังเป็นเงินเป็นทองสร้างรายได้มหาศาลเข้าตัวได้เลยนะคะ ก่อนที่พูดเนี่ยคือการเน้นเฉพาะคนที่ต้องการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ กันจะไม่ตอบคำถามที่ว่าพูดแล้วมันจะเป็นจริงไหมทุกอย่างมันจะเป็นจริงไหมเอาเป็นว่าถ้าคุณไม่มีความสุขในการที่จะใช้คำพูดเหล่านี้ใส่ลงไปในชีวิตของคุณ มันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าคุณยังลังเลสงสัยคลางแคลงใจนะคะ เพราะว่าความสงสัยนั้นทำลายความศรัทธาที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ความศรัทธาและความมุ่งมั่นที่จะพูดต่อไปให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีเราหยิบจับนะคะ แม้กระทั่งปากกาหยิบจับออกมาก็เป็นเงินเป็นทอง จับปากกาเขียนหนังสือใช้นิ้วของเราที่ทรงพลัง พิมพ์งานบนคอมพิวเตอร์สามารถสร้างรายได้จากการเขียนอีบุ๊กได้ 38 ล้านก็มีนะคะ อันนี้ที่กันมาเล่าเป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในยุคนี้แหละที่คนธรรมดาคนหนึ่งทำได้นะคะ ก็ เห็นไหมคะคำพูดนี้กันพูดอยู่เสมอเลยฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง วิธีการกันบอกไปแล้วนะคะ เขียนลงสมุด 15 ครั้งคัดมันลงไป คัดมันลงไปให้ทุกอย่างทุกประโยคที่คุณต้องการนี้ฝังแน่นอยู่ในตัวคุณนะคะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ยาวๆสั้นๆ ยาวๆสั้นๆในที่นี้หมายถึงอะไร affirmation จะใช้ยาวๆโปรแกรมจนนอนหลับไปเลย หรือว่าตื่นเช้ามาแล้วก็โปรแกรม กันคิดว่าให้คุณเลือกดีกว่า ว่าคุณอยากจะเลือกประโยคยาวๆ หรือแบบหลายๆประโยคแล้วมา เหมือนกล่อมคุณนอน ให้เป็นภาษาที่จะไปฝังยามที่คุณหลับจิตใต้สำนึกขึ้นมาทำงาน นะคะ เลือกเอาว่าคุณจะชอบสั้นๆ หรือยาวๆ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ คุณชอบประโยคนี้คุณก็ฟังลงไป ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะประโยคนี้ทัดใจไหมคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมด พูดไปก่อน เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามา แต่ขณะที่พูดต้องรู้สึกเห็นภาพนะคะ ให้ทุกอย่างสอดคล้องกัน คิดว่ามันเป็นไปได้สำหรับคุณ โอกาสดีๆกำลังเดินทางเข้ามานะคะ ถ้าชอบก็จดไว้นะคะ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ต่อมาคำพูดที่กันชอบพูดอยู่เสมอเลย พูดด้วยคำสั้นๆง่ายๆ นะคะ สตาร์ทเช้าวันใหม่ กันจะพูดว่า ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง ดึงดูดเงินทุกสกุลทั่วโลก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง ดึงดูดเงินจากทุกแหล่งทั่วโลก ถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาเราใส่คำพูดเกี่ยวกับการดึงดูดเงิน คิดว่าเราเป็นแม่เหล็กนะคะ ทุกๆวัน เวลาที่การลงไปวิ่งที่สวนสาธารณะที่คอนโดนะคะ การจะเจอเงินบ่อยมากเลยนะคะ เจอบ่อยมากบางทีเหรียญ10 เหรียญบาท แบงค์20นะคะ ธนบัตร20 บาท เจอบ่อยนะคะ ทำให้กันรู้ว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังนะคะ จากหลายๆแหล่งทั่วโลกเลย ไม่มีอะไรที่ไปปิดกั้นทางเข้าของเงิน เมื่อก่อนกันพูดคำนี้ตั้งแต่กันไม่รู้ว่ากันจะดึงดูดเงินจากหลายแหล่งทั่วโลกได้อย่างไรนะคะ จนวันหนึ่งกันก็พบคำตอบว่าเงินที่กันได้นั้นเป็นเงินดอลลาร์ เงินสกุลอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่เงินบาทไทย จากการที่เราทำ YouTube นะคะ YouTube จะ worldwide ทั่วโลกที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถชมคลิปเราได้นะคะ การทำช่อง YouTube คนก็มารับชม เงินที่จ่ายก็เป็น USD เป็นดอลลาร์สหรัฐ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังดึงดูดเงินจากหลายแหล่งทั่วโลก ถ้าคุณพูดคุณใช้ประโยคนี้ ถ้าคุณอยากใช้ประโยคนี้ประโยคเดียว ให้มันฝังแน่นลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณก็พูด 18 ครั้ง และคัดลงไปในสมุด 15 ครั้งนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะ สำหรับคนที่ชอบประโยคแบบนี้ ประโยคเดียวสะเทือนไปถึงจักรวาล แล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ ต่อมาคำต่อมาที่เราจะมาพูดกับตัวเอง คำนี้กันชอบมากๆและกันใช้ตลอดเลยนะคะ กันจะไม่ใช้คำเยอะนะ ถึงแม้กันออกแบบ affirmation ทางการเงินมาค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ไม่เคลมนะคะว่าเราเยอะกว่าใครๆ เพราะว่ากันก็ไม่ได้ดูว่าช่องอื่นเขาลงคลิปไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ กันสนใจแค่เป้าหมายของตัวเอง ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วยังไม่ค่อยถูกใจเรา หรือว่าบทพูดยังไม่ถูกใจ แก้ไขใหม่ในคลิปหน้า เห็นไหมคะ เราก็แข่งกับตัวเองในแต่ละวันก็ยุ่งจะตายแล้วค่ะ จะไปแข่งกับคนอื่นทำไมนะคะ เรามีความสุข เรามีชีวิต เรามีงานทำ เรามีที่อยู่อาศัย เรามีอะไรที่เราต้องทำตั้งเยอะแยะมากมาย สำหรับกันจะไม่แข่งขันนะคะ กันชอบพัฒนาตัวเองมากขึ้น แต่สำหรับคนแข่งขันก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ เอาที่คุณสบายใจในการกระทำใดๆ เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น คำนี้ดีมากๆนะคะ เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น เราจะนอน เราจะไปท่องเที่ยว เราจะไปไหนเงินก็ทำงานให้เราตลอดเวลา คำนี้ก็พูดตั้งแต่ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube หรือขายออนไลน์เลยนะคะ แล้ววันเวลาก็ทำให้เงินทำงานให้ตลอดเวลา ไม่ต้องมองไกลนะคะ คลิปวิดีโอของการทำงานตลอดเวลา คนไทยหลับคนที่อยู่ต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศฟัง ก็หมุนหมุนอย่างนั้นไปตลอด 24 ชั่วโมง นี่ก็คือเงินส่วนหนึ่งที่ทำงานให้กับกันตลอดเวลา เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ถ้าคุณใช้คำนี้ในชีวิตเงินก็จะทำงานให้คุณตลอดเวลา นะคะ เลือกเอาว่าจะใช้คำไหน ก็เขียนลงไปในสมุด 15 ครั้ง และท่องติดต่อกัน 18 ครั้ง เรื่องง่ายๆที่เป็นเคล็ดลับ สำหรับคนที่ต้องการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิตนะคะ เราได้มา3ประโยคแล้ว เอาสัก5ประโยคพอเนาะวันนี้ กระชับเรียบง่าย วันนี้เป็นวันโชคลาภมหัศจรรย์ทางการเงินของฉัน วันนี้เป็นวันโชคลาภมหัศจรรย์ทางการเงินของฉัน ถ้าชอบจะรดลงไปในสมุดของคุณ ใช้มือเขียนมือคัดนะคะ มันจะคลาสสิก เพราะมือของเราจะสื่อไปถึงหัวใจ ทำให้เรารู้ว่าเราต้องการให้วันนี้เป็นวันมหัศจรรย์แห่งโชคลาภทางการเงินของฉัน คำที่คุณจะตอกย้ำจะพูดตอนเช้าก็ได้ เมื่อคืนพูดไปแล้ว เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น พอตื่นขึ้นมาบอกตัวเองหน้ากระจกว่าวันนี้เป็นวันมหัศจรรย์แห่งโชคลาภทางการเงินของฉัน เห็นไหมคะ ใส่โปรแกรมดีๆให้กับตัวเองในยามเช้า ถ้าเราทำอย่างนี้เกิน 28 วัน เราสะกดจิตตัวเองแบบนี้แหละหน้ากระจกเลยนะคะ ใช้คำพูดเหล่านี้ฝังลงไปเลย บอกว่าฉันวันนี้เป็นวันโชคลาภ ทางการเงินของฉันพูดไป วันนี้เป็นวันมหัศจรรย์โชคลาภทางการเงินของฉัน นะคะ ถ้าคุณชอบคุณก็เอาไปใช้ ให้คุณมีโชคลาภโชคดีทางด้านการเงินทุกวัน นะคะ ให้เรื่องราวดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณทุกวัน คุณทำได้ คุณนั่นแหละค่ะ คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ทำได้ อยู่ที่คุณจะทำมันหรือเปล่า คุณตั้งใจแต่เช้าเลยวันนี้เป็นวันมหัศจรรย์แห่งโชคลาภทางการเงินของฉัน ก็จงประคองความรู้สึกเหล่านั้น ความรู้สึกที่เป็นแรงสั่นสะเทือน ว่าวันนี้รู้สึกจากภายในออกมาเลยนะคะ รู้สึกจากภายในออกมาเลยสั่นสะเทือนพลังงานออกมาว่า วันนี้ฉันจะโชคดีเนี่ยมีรู้เรื่องอะไรแหละแต่แม่งก็วันนี้เป็นวันโชคดีสั่นสะเทือนความรู้สึกออกมา ว่าวันนี้เป็นวันโชคลาภมหัศจรรย์ทางการเงินของฉัน ต้องมีเรื่องราวข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามา อยู่ที่เราว่าเราจะฝังโปรแกรมอะไรลงไปในชีวิตของเรา อย่าไปแลกกับสิ่งที่มันไม่คุ้ม บางอย่างก็แค่ถูกทดสอบว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณขอหรือไม่ อย่าตกม้าตายประคองตัวเองให้รู้สึกดี มันไม่ตายหรอกค่ะแค่รู้สึกดี แต่มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเท่านั้นแหละ คัดมันลงไปในสมุด เขียนมันลงไปพูดออกมาเปล่งเสียงออกมาสั่นสะเทือนให้มากๆสั่นสะเทือนข้างในเนี่ยรู้สึกวันนี้กูต้องโชคดีแน่เลย อะไรประมาณนี้ขนาดการพูดอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นจากข้างในเลย นะคะ บางคืนนอนหลับไปแล้วมีคนมาซื้อของใน LINE แอดโอนเงินมาเรียบร้อยบางทีเช้าขึ้นมาเห็นยอดเงิน จากเมืองนอก มีคนมาสั่งของ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะคนอย่างกันไม่จำเป็นต้องมาพูดโกหก เพราะเรามาปั้นเรื่องมาโกหกเรื่องที่ยังไม่เกิดถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องการก็จริงแต่มันก็ ไม่ใช่เรื่องนะคะไม่ใช่เรื่อง เราต้องถ่ายทอดสิ่งที่เป็นจริงเป็นประสบการณ์ เรื่องที่เราจะต้องการดึงดูดและยังไม่เกิดขึ้นเอาไว้พูดคนเดียวกับตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหรือเรื่องราวที่จะมาถ่ายทอดให้กับคนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ต้องพูดเรื่องที่เกิดขึ้นต้องเอาประสบการณ์ทั้งหมดนะคะมาพูด ถ่ายทอดด้วยความจริงใจ และขอให้คุณฟังอยู่ตอนนี้มีโชคลาภมหัศจรรย์เข้ามาหาคุณนะคะ อีกหนึ่งประโยคสุดคลาสสิกเลยที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยยอมพูด บอกโอ้โหประโยคมีตั้งมากมายทำไมไม่เอา ประโยคนี้แต่มันจำเป็นต้องใช้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ชีวิตของคนแต่ละคนนั้นมีค่า มีค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหาร ค่าอุปโภคบริโภคต่างๆเพราะฉะนั้นท่องคำนี้ให้มันติดปากไว้ ฉันจ่ายเงินออกไปเงินไหลกลับมาหาฉันมากกว่า10 เท่าเสมอ ฉันใช้จ่ายเงินออกไป เงินไหลกลับเข้ามาหาฉันมากกว่า10เท่าเสมอ เพราะยังไงคุณก็ต้องจ่ายให้ลูกให้พ่อแม่ให้แฟนคุณต้องจ่ายด้วยความรู้สึกดีและเต็มใจนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะอยากรู้ว่า เคล็ดลับดีๆทริคดีๆเกี่ยวกับการ ขอบคุณเงินขอโทษเงินนั้น คุณสามารถเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะคะกันสร้างไว้แล้ว มีคลิปเกี่ยวกับการขอบคุณเงินการขอโทษเงินมีเวิร์กช็อปที่คุณจะสามารถทำตามได้ เน้นเรื่องเงินล้วนๆให้กับคุณ เข้าไปใน playlist นะคะซีซั่น2ขอบคุณเงิน ก็จะมี affirmation หรือ self talk ประจำวันที่จะเป็นประโยคตอกย้ำในสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้น แต่ทุกครั้งทุกคำที่พูดที่เขียน ที่คัดอยู่ ความสั่นสะเทือนจากภายในความรู้สึกเหมือนจริงความรู้สึกตื่นเต้น ว่าเงินกำลังเดินทางเข้ามาและเรากำลังจะได้รับเงิน และเราได้รับเงินมันหล่นลงมาหน้าตักเราแล้ว นั่นแหละค่ะแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกลังเลสงสัยมันจะเกิดขึ้นจริงไหมเรื่องราวเหล่านี้โกหกหลอกลวงหรือเปล่าอย่าทำเพราะมันจะไม่เหมาะกับคนที่ลังเลสงสัยคลางแคลงใจนะคะ ให้เฉพาะคนที่ต้องการใช้คำพูดเปลี่ยนชีวิตอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวคุณตอนนี้สอดคล้องหรือยัง ถ้าพูดแบบนกแก้วนกขุนทองแน่นอนคุณจำได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้สึกเงินจะเข้ามาหาคุณอย่างไรล่ะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะไม่ต้องสนว่า พูดแล้วมันจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่เกิดนะ เน้นเฉพาะคนที่ตั้งใจและทำจริงใช้ประโยค5ประโยคง่ายๆที่กันให้ไปอาจจะใช้ประโยคเดียวก็ได้ที่คุณชอบ ท่องไว้บริกรรมไว้บริกรรมไว้หรือทำริทวน นะคะทำริทวนในตอนเช้า ฉันนางสาว Gun Keeratichaikan มีชีวิตดีๆชีวิตโคตร perfect ชีวิตโคตร perfect เลย มีความสุขมีความซาบซึ้งใจในสิ่งรอบๆกายเงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดายและมั่งคั่งอะไรก็ได้ที่เราจะพูดถึงตัวเองในแง่ดีแง่บวกนะคะ เพราะแง่ดีแง่บวกจะนำพลังความดีความบวกเข้ามาในชีวิตคุณ นำความมั่งคั่งร่ำรวยหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ประโยคเหล่านี้ตอกย้ำ5ประโยคจดแล้วนำไปใช้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ กันขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จยอดเยี่ยมมีพลังทุกคน อย่าลืมตอบแทนกันด้วยการกดไลค์วิดีโอกดแชร์วิดีโอออกไป ขอบคุณสำหรับไลค์แชร์และคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ